ทำงานไม่กี่ปีมีเงินใช้ไปตลอดชีวิต นี่เป็นวิธีการทำงานอย่างชาญฉลาดโดยที่คุณไม่ต้องทำงานหนักอย่างมากมายแต่สามารถทำให้คุณมีเงินใช้ไปตลอดชีวิต มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่เชิงเขาหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำพอสมควรเมื่อต้องใช้น้ำทุกคนต้องเดินไปตักน้ำมาเก็บไว้ในถังน้ำประจำหมู่บ้านเพื่อไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคมีบ้านเศรษฐีหลังหนึ่งอยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำมากที่สุดจึงได้จ้างให้ชายหนุ่มสองคนตักน้ำมาใส่ไว้ในถังเก็บน้ำไว้โดยให้ค่าจ้างลิตรละหนึ่งบาทเริ่มแรกชายทั้งคู่ต่างขยันขันแข็งมากๆเร่งตักน้ำให้ได้มากที่สุดเพราะต้องการที่จะได้เงินไปใช้จำนวนมากทุกวันหลังตักน้ำเสร็จชายคนแรกจะนำเงินที่ได้ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนๆของเขาส่วนชายคนที่สองเขาจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งเก็บไว้และส่วนหนึ่งก็ใช้จ่ายส่วนตัวในสิ่งที่จำเป็นจนเวลาผ่านไปชายคนที่สองก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยที่ต้องเดินออกไปตักน้ำทุกวันแบบนี้เป็นประจำแล้ววันหนึ่งเขาก็หายเข้าไปในป่าไม่มาตักน้ำอยู่หลายวันปล่อยให้ชายคนที่หนึ่งตักน้ำอยู่คนเดียวผ่านไปเจ็ดวันเขากลับออกมาพร้อมกับไม้ไผ่ที่เขาทำเป็นท่อส่งน้ำจากแหล่งน้ำที่อยู่ห่างไกลวางท่อยาวไปจนถึงบ้านของเศรษฐีโดยเขาได้นำเงินส่วนหนึ่งที่เก็บสะสมไว้ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์มาสร้างท่อส่งน้ำไปบ้านเศรษฐีได้สำเร็จหลังจากนั้นเขาก็ไม่ต้องเดินไปตักน้ำอีกเลยเพียงแค่เปิดวาล์วน้ำน้ำก็ไหลไปที่บ้านเศรษฐีอย่างง่ายดายทำให้เขามีเงินมากขึ้นมีเวลามากขึ้นมีอิสระมากขึ้นแล้วเขาก็ไปทำแบบนี้ให้กับบ้านหลังอื่นๆอีกหลายหลังยิ่งทำให้เขามีรายได้หลายช่องทางเพิ่มมากขึ้นไปอีกในขณะที่ชายคนที่หนึ่งก็ยังเดินไปตักน้ำอยู่เหมือนเดิมจนเวลาผ่านไปชีวิตของชายทั้งคู่ต่างกันราวฟ้ากับเหว ในชีวิตจริงคนเราก็เหมือนกันหลายคนทำงานแบบเดิมๆหารายได้แบบเดิมๆไม่เคยที่จะเรียนรู้ช่องทางการสร้างรายได้แบบใหม่ๆยิ่งยุคนี้มีโซเชียลมีเดียมีเทคโนโลยีต่างๆที่สามารถเข้าถึงผู้คนได้ง่ายด้วยต้นทุนที่ต่ำยิ่งเป็นโอกาสให้คนธรรมดาทั่วๆไปสามารถสร้างรายได้อย่างอิสระถ้าเราศึกษาเรียนรู้และลงมือทำอย่างจริงจังเราสามารถสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนได้อย่างรวดเร็วการสร้างรายได้บนโลกนี้มีอยู่สองแบบคนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนโลกนี้ใช้แรงและเวลาไปแลกเงินโดยตรงเมื่อวันหนึ่งถ้าคุณไม่ใช้แรงไม่ใช้เวลาในการหาเงินเช่นคุณป่วยไม่สามารถไปทำงานได้คุณก็จะไม่มีเงินแต่ในทางกลับกันคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเขาจะใช้แรงใช้เวลาในการสร้างทรัพย์สินเมื่อวันหนึ่งทรัพย์สินเติบโตมากพอจนสามารถผลิตเงินให้เขาได้เขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้แรงและเวลาทุ่มเทหาเงินอีกต่อไปแต่ทรัพย์สินนั้นก็ยังทำเงินให้เขาอยู่ตลอดเวลาแม้ในขณะนอนหลับเขาสามารถมีอิสรภาพทางเวลาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวพักผ่อนท่องเที่ยวทำในสิ่งที่อยากจะทำโดยไม่ต้องไปทำในสิ่งที่คนอื่นบังคับให้ทำอีกต่อไปคุณชอบชีวิตแบบไหนคุณสามารถเลือกได้ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีอิสรภาพทางการเงิน อยากมีอิสรภาพทางเวลา อยากมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต อยากมีธุรกิจออนไลน์เป็นของตัวเอง แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ผมมี เฟซบุ๊ก กลุ่มปิดไว้แบ่งปันความรู้ดีๆ ในการหาเงินหมื่นเงินแสนจากการทำออนไลน์ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรี เพียงกดแอดไลน์แล้วทักไปว่า รวยด้วยออนไลน์ เวลายิ่งผ่านไปพ่อแม่ยิ่งแก่เฒ่า เราต้องรีบร่ำรวย รีบประสบความสำเร็จให้เร็วเพื่อจะได้ดูแลท่านให้มีชีวิตที่สุขสบาย ออนไลน์คือเครื่องมือที่ทรงพลัง ที่จะสร้างเงินหมื่นเงินแสนให้คุณได้ในเวลาอันรวดเร็ว มาเรียนรู้วิธีการสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองไปด้วยกันครับ หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆ มาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ หากต้องการให้ผมส่งคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปที่มือถือของคุณเมื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆ สามารถกดแอดไลน์ แอดณัฐชัยโค้ดได้เลยครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ